สวัสดีครับ พบกับพี่คมพาชิมคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มาพี่น้อง วันนี้พี่คมได้เมนูนี่ครับ ก้อยเนื้อนะครับพี่น้อง ก้อยเนื้อหรือก้อยขมนะครับพี่น้องกับบรรยากาศครับข้างหลังโอ้จะเป็นเขากำลังสวยเลยพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับพี่น้องกลับมาบ้านครับพี่น้อง มาครับเดี๋ยวมากินด้วยกันพี่น้อง ก้อยเนื้อสดๆเลยครับนี่ กับผักโอ้หลายอย่างพี่น้องมา กินด้วยกันพี่น้อง ก้อยเนื้อครับ อืม บรรยากาศดีครับพี่น้อง เขากำลังงามเลยครับ เขาสวยๆนะครับ มาครับมากินด้วยกันพี่น้อง อืม กลางทุ่งนาครับ ผักชีงามๆเลยครับ กินกับก้อยครับ ก้อยขมนะพี่น้อง อืม ครับ ถั่วพู อากาศมันจะเย็นๆแล้วครับพี่น้องที่บ้านเนาะช่วงเช้าครับ เย็นๆ บรรยากาศกำลังดีครับพี่น้อง ลูกโดด มามาครับพี่น้องมากินด้วยกันครับ ก้อยเนื้อแซ่บๆเลยครับ เข้าท่าพี่น้อง ตะวันกำลังจะตกดินครับ หน้าหนาวค่ำไวพี่น้อง โอ้แซ่บครับพี่น้อง ขาวงามงามพี่น้องกำลังเขียวเลยครับข้างหลัง กินน้ำตะพูดิพี่น้อง อืมกรอบ เนื้อสดๆหวานหวาน ครับ อืม แซ่บพี่น้อง เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องวันนี้เมนู ก้อยเนื้อครับแซ่บๆเลยครับ กับบรรยากาศ กลางทุ่งนาพี่น้องโอ้บรรยากาศดีๆครับเอาถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมติดตามช่องพี่คมพาชิมนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ